มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไรสบายตัว
เลย
ลุกจากเตียงไม่ได้ ผมทานมาได้6 เดือนแล้วฮะ แล้วก็หยุดทานมาได้3 เดือนหลังนี้ อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าจิน อายุ 64 ปีค่ะ
อ่าครับคุณ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือ ไม่สนใจอะไรค่ะ ชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้นก็
อืม
กินพวกเครื่องในสัตว์ปีกค่ะโหของอร่อยคือตับหัวใจก็เอาไปผัดกะเพราแล้วก็ผักก็ชอบเป็นสตอผัดกุ้ง
ของอร่อยทั้งนั้นเลย <laughs> อืม ผัดกุ้งอืม
น้ำพริกกะปิจิ้ม
อืม
ยอดกระถิน
อืม
สะเดางี้โหมารุมนี่ชอบมากเลยค่ะ
<laughs>
ก็กินกินไป ติดต่อกันหลายวัน พอ ตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขาปวดมากปวดเจ็บต่ำข้อเท้าข้อเข่า ข้อมือปวดแสบปวดเหมือน
ปวดแสบปวดร้อนใช่ไหม
ร้อนๆแล้วก็เหมือนมีอะไรตำ
ครับ อืม
ก็แปลกใจ ก็เอายา นวดยาแก้ปวดมากินก็กลับไปกินอาหารเหมือนเดิมเพราะเราไม่รู้ว่าสาเหตุก็ไปโอ้โหเห็นของชอบก็กินอีกกินเยอะแล้วกิน
อืม
ติดต่อกันพอตกกลางคืน ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะมันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไร
อืมอืมตกใจไหมครับตอนนั้นตกใจมาก
ก็ มันไม่ตกใจมากแล้วก็มันโอ้โหใช้ชีวิตยากมากก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอค่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วไปหาหมอทีนี้แล้วไปตรวจแล้วหมอบอกว่า
ค่ะเขาก็ตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ก็บอกว่ามียูริกในเลือด
อืมอยู่สูงใช่
เกิน ก็จัดยามาให้กินแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเก๊านะก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยที่เอ่ยมาเนี่ยค่ะ
อืมอืมครับ
ก็กลับไปโอ้โหทรมานมากจะไปไหนก็ไม่ได้ทำยังไงดี
ลุกนั่งก็ไม่ได้
ลุกนั่งก็ลำบาก
เดินก็ลำบาก
ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ หยิบโทรศัพท์มาทำอะไรอยากจะปรึกษาใครก็เปิดดูว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหม
อื มก็มาดูในโทรศัพท์
ก็ไป ค่ะดูเนี่ยก็เจอในที่ Facebook ก็บอกว่า ผลิตภัณฑ์ดีเก๊าเนี่ยค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ดีเก๊าว่ามันเป็นไงก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ สั่ง
สั่งมากี่กล่องครับ
สองก็ลองกิน
ลองดูก่อนสองกล่อง
ค่ะ ก็กินไปประมาณ15วันก็รู้สึกดีแล้วก็เอ๊ะเราควรจะกินอาหารเสริมดีฝ่าที่จะใช้ยาซึ่งมันจะ
อืม
อันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกินไปครบ1เดือนก็รู้สึกก็ยังไม่ครบดีค่ะรู้สึกดีก็ตัดสินใจสั่งมาอีก2กล่องค่ะ
อืม
ขณะนี้ กินไปได้1เดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่ใหม่
แล้วก็สั่งแล้วก็กินครบ3เดือนรู้สึก
3 เดือนแล้ว
ดีมากเลยจากอาการที่สบายตัวแล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมากเพราะว่าเรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
สบายตัวเลย อื มใช่อยากกินอะไรก็ได้กิน
ก็ อยากกินอะไรก็กินใช้ชีวิตง่าย
แล้วตอนนี้มันกลับมาเยี่ยมเราอีกบ้างไหมเกาเนี่ยไม่มาเลยใช่ไหมโอ้ดีมากๆเลยสุดยอดเลย
ไม่ค่ะไม่มาค่ะดีมากเลยเพราะว่า เราไม่ได้ขาดการกินนะคะกินอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
ทีนี้ ก็ป้าจะขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเก๊าเนี่ยค่ะ ก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยา ป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริง ๆ นะคะ ดีเก๊านี่ดีจริง ๆ ค่ะ
มีอาการปวดตามข้อครับ ปวดมากฮะคนเป็นเก๊าเนี่ย ปวดข้อถึงขนาด2 วัน 3 วันกว่าจะหายนะฮะ ต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะการ ทรมานของเก๊าเนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้เลยฮะบางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะฮะดีเก๊าฮะกับดีบูน ดีบูนดีเก๊าเนี่ย มันช่วยให้ผมหายฮะทุกวันนี้ผมหายปกติเพราะดีบูนดีเก๊าฮะ เราใช้คู่กันนะฮะ ก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูนและดีเก๊าผมทานมาได้6 เดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทานมาได้3 เดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และแกโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ